ตอนที่เจ็ดสิบเก้าเบาะแส บนแม่น้ำไคหลิงเสียงผู้คนดังจอแจเซี่ยซิวอี้นั่งขัดสมาธิบนตั่ง แกะถั่วลิสงกินแกล้มสุราตอนเซียวฉือเย่เข้ามาก็รีบปัดชุดคลุมลงจากตั่งทำท่าจะคารวะเซียวฉือเย่นั่งลงตรงข้ามเซี่ยซิวอี้เฉินหยางเข้ามารินสุรานิ้วมือของเซี่ยซิวอี้วางอยู่ข้างขาทั้งสองเขาถูนิ้วกับเสื้อคลุมโดยไม่รู้ตัวและเช็ดมือปากเอ่ยว่าพอแล้วพอแล้วละท่านโหสุราดื่มมากไม่ดีต่อร่างกายเซียวซื่อเย่ถือจอกยิ้มพูดกับเขาว่าคุณชายใหญ่เป็นคนพิถีพิถันปกติเวลาอยู่ในจวนเจนจัดแนวทางบำรุงรักษาร่างกายเป็นอย่างดีกระมังพอรู้นิดหน่อยเสียซิวอี้ไม่กล้านั่งลงโดยพลการเดิมเขามีรูปร่างเล็กเตี้ยอยู่แล้วยามนี้ยังค้อมกายให้เซียวฉือเย่จึงยิ่งดูต่ำต้อยกว่าเดิมเซียวฉือเย่เอ่ยด้วยน้ำเสียงใกล้ชิดนั่งลงเถิดข้ายังมีเรื่องอยากขอคำชี้แนะจากคุณชายใหญ่เสียซิวอี้วางก้นติดขอบตั่งชี้แนะคงมิกล้าเซียวฉือเย่เห็นท่าทางเช่นนี้ของเขาแล้วเทียบกับเสียซิวจัวช่างแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเสียซิวจัวต้องยอมจำนนให้พี่ชายแบบนี้ในใจรู้สึกไม่ยินยอมก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้หมู่นี้ไม่เห็นใต้เท้าเหยียนชิงเลยเซียวฉือเย่ดื่มสุราได้ยินว่าได้ยินว่าเขากับเสนาบดีคงยุ่งกับการสอบสวนคดีลำบากโดยแท้เป็นเพราะได้รับการสนับสนุนจากเก๋อเหลาเขาถึงมีหน้ามีตาเสียซิวอี้ไม่ชอบหน้าเสียซิวจัวนานแล้วเขาคอยกลั่นแกล้งพี่น้องที่เกิดจากอนุผู้นี้สารพัดน่าเสียดายที่เสียซิวจัวทำตัวเหมือนปุยฝ้ายตลอดเวลาทำให้ทุกครั้งที่เขาลงมือล้วนไม่ประสบความสำเร็จเขาเป็นน้องชายที่เกิดจากอนุตามธรรมเนียมแล้วผู้ที่ควรรับราชการก่อนควรเป็นคุณชายใหญ่ฉะนั้นที่บ้านท่านจึงกลับกันเสียเล่าเสียซิวอี้รับสุรามาแล้วตอนแรกก็มีกล้าไม่ดื่มทว่าพอดื่มลงไปสองสามจอกก็ขาดความยับยั้งชั่งใจรู้สึกฟ้าดินหมุนวนบัดนี้ได้ยินเซียวชื่อเย่ถามเขาถือจอกเค้นเสียงตอบดัง <laughs> ก็เขาเก่งนี่นาท่านโหไม่รู้อะไรเขาช่างประจบผู้มีอำนาจตั้งแต่เล็กอุบายลึกล้ำปีที่เขาถือกำเนิดหิมะตกหนักอักษรชิวที่ใช้ตั้งชื่อทายาทสกุลเซี่ยเมื่อมาถึงเขาเป็นคำว่ากุ้ยสูงศักดิ์พอดี สุดท้ายนักพรตคนหนึ่งทำนายว่าชีวิตเขาจะได้พบบุคคลสูงศักดิ์ยิ่งคนหนึ่งหากใช้ชื่อนี้จะปะทะกันมารดาบังเกิดเกล้าของเขาเป็นสตรีมากด้วยแผนการประจบเอาใจนายท่านของพวกเราสารพัดในที่สุดก็ขอใช้คำว่าจัว โดดเด่นมาให้เขาจนได้ ชิวเตอร์จวนหนิงนามรองว่าเหยียนชิงเขาโชคดียิ่งนักชิวเตอร์จวนหนิง เป็นคำอธิบายความหมายของเสียซิวจัวซิวมาจากชิวเต๋อแปลว่าสั่งสมคุณธรรมจัวมาจากคำว่าจวนหนิงแปลว่าความสามารถโดดเด่น เสียซิวอี้พูดถึงตรงนี้ในตาก็หม่นหมองเซียวชิเย่ปลอบใจว่า ยายคุณชายต้องแกล้งแย่งกับเขาด้วยเล่าคุณชายใหญ่เป็นบุตรชายสายตรงของสกุลเสีย สูงส่งยิ่งกว่าเขามากคำพูดนี้ของเขาตรงใจเสียซิวอี้พอดีเสียซิวอี้วางจอกถอนหายใจยาว ฮ่าท่านโห เสียซิวอี้ดื่มจนเมาแล้วความกล้าจึงมีมากขึ้นเอ้ยเมาแล้วท่านเป็นบุตรสายตรงคนรองของหลีเป่ยอ๋องที่บ้านไม่มีทายาทสายรองคุกคามหลายเรื่องล้วนไม่รู้รายละเอียดอย่างพวกเรานะกุไรสุดก็คือที่บ้านมี ที่บ้านมีน้องชายสายรองที่เก่งกาจชาติกำเนิดของเขาต่ำต้อยก็จริงแต่กลับสามารถเหยียบหัวข้าได้ไม่ว่าอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านใครบ้างที่ไม่ยกย่องชื่นชมเขานี่มันเรื่องบ้าอันใดกันแบบนี้จะให้ข้าวางตัวอย่างไรท่านลองดูแปดสกุลใหญ่สิมีสกุลใดบ้างที่ให้ลูกอนุเป็นใหญ่มีแต่พวกเราสกุลเสียหรือไรที่มีเสียสิวจัว เขารังเกียจเดียดฉันเสียซิวจัวถึงเพียงนั้นเป็นเพราะความเห็นแก่ตัวความจริงที่สกุลเสียฟื้นฟูอีกครั้ง ทั้งยังครองตำแหน่งแปดสกุลใหญ่ได้อย่างมั่นคงล้วนเป็นเพราะเสียซิวจัวสกุลเสียตอนนี้แค่ทายาทสายตรงก็มีร้อยกว่าคนแล้ว คนเหล่านี้ล้วนได้ชื่อว่าสายเลือดแท้เบื้องล่างยังมีทายาทสายรองและลูกอนุอีกนับไม่ถ้วนคุณชายและคุณหนูเหล่านี้ไม่ว่าจะมีงานแต่งหรืองานศพเงินเดือนหรือเงินรางวัลค่ารับใช้ค่าใช้จ่ายในการแบ่งเรือนหรือค่าใช้จ่ายในหมู่บ้านเกษตรกรรม ทั้งหมดล้วนเบิกจากสมบัติเดิมของสกุลเสียทั้งสิ้นเดิมท่านผู้เฒ่าสกุลเสียตั้งใจสนับสนุนเสียสิวอีให้บุตรชายสายตรงคนโตผู้นี้ปกครองดูแลบ้านแต่เสียสิวอี้ถ้ามิได้หมกมุ่นกับการบำเพ็ญเต๋าก็คือเอาเงินไปประจบเอาใจพวกอันธพาลหรือนักต้มตุ๋นที่มีดีแต่ชื่อเป็น เช่นนี้ที่ไทเฮาว่าไว้สกุลเสียดำเนินมาถึงยุคนี้ลูกหลานในตระกูลล้วนไม่เอาไหนนอกจากเสียซิวจัวที่เกิดจากอนุแล้วก็ไม่เห็นใครที่เข้าทีอีก วันนี้เสียซิวจัวอยู่ข้างนอกดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลยุติธรรมอยู่ในบ้านเป็นประมุขสกุลเสียหลายปีมานี้หยุดยั้งสกุลเสียมิให้ตกต่ำยังสามารถยืนหยัดเป็นหนึ่งในตระกูลสูงศักดิ์ได้ในบ้านมีพี่น้องที่ดีแต่พลางผลานมากมายเบื้องบนยังมีลุงป้าน้าอาวันๆคิดหาอุบายมาหลอกเอาเงินจากที่บ้านพวกเขาทางหนึ่งอาศัยเสียซิวจัวกินข้าวอีกทางหนึ่งกลับพ่นน้ำลายใส่เขาเบื้องหลังทำทุกวิถีทางเพื่อผลประโยชน์ด่าว่าเสียซิวจัวชาติกำเนิดต่ำต้อยเกินไป เซียวชิเย่รู้เรื่องนี้ดีแก่ใจอยู่แล้วเขากราบเฉินเจ๋อชวนมีความคิดเหมือนกันนั่นคือหากเสียซิวจัวมีจุดยืนไม่ชัดเจนเร้นกายอยู่เบื้องหลังตระกูลสูงศักดิ์ตลอดพวกเขาย่อมเห็นคุณค่าของผู้มีความสามารถยินดีดึงคนผู้นี้มาเป็นพวกแต่เรื่องผ้าไหมเฉียนเชิงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทำให้เสียซิวจัวดูพร่ามัวในสายตาของเฉินเจ๋อชวนกลายเป็นบุคคลที่ต้องเฝ้าระวังคนผู้นี้มีอุบายลึกล้ำถึงเพียงนี้ฝังเงื่อนงำไว้มากมายตั้งแต่ตอนที่เรื่องราวทั้งหมดยังไม่เกิดขึ้นคนเช่นนี้ย่อมไม่ยอมให้ผู้อื่นบงการง่ายๆแน่ เซียวชิเย่ถูจอกสุราคิดถึงตรงนี้และเอ่ยว่าคนเราย่อมมีเวลาที่โชคไม่ดีคุณชายใหญ่อย่าร้อนใจเกินไปนักเลยข้าเห็นเขาทำงานอยู่ข้างกายเกอเหลาและเสนาบดีคงได้เป็นอย่างดีปกติก็ไม่ดื่มสุราไม่เที่ยวเล่นเป็นคนสำรวมคนหนึ่ง เสียซิวอี้อารมณ์คุกรุ่นทันใดเขาเรอออกมาอย่างต่อเนื่อง ปิดปากและจมูกครู่หนึ่งก่อนจะพูดอย่างอดรนทนไม่ได้ว่าล้วนนั่นล้วนเป็นการเสแสร้งทั้งสิ้นท่านโหสองบุปผาบนถนนตรงหลงท่านรู้จักหรือไม่หออู่วากับหอเซียงอินอย่างไรเล่าหลายปีก่อนเขาเสียซิวจัวซื้อคนจำนวนหนึ่งมาจากหอเซียงอินซ่อนไว้ในจวนเลี้ยงดูมาตลอด เซลซีเย่พอได้ยินชื่อของหอเซียงอินพลันได้กลิ่นอะไรบางอย่างแววตาเขานิ่งขึงเอ่ยสามเสียงทุ้มว่าเขาซื้อคนจากหอเซียงอินหรือใช่ใช่ใช่เสียซิวอี้ยื่นนิ้วออกไปซื้อมาสิบกว่าคนเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงล้วนมาจากหอเซียงอินทั้งสิ้น เซียวชื่อเย่เงียบไปครู่หนึ่งลุกขึ้นเอ่ยว่าเฉินหยางเจ้าอยู่เป็นเพื่อนคุณชายใหญ่ก่อนข้าคิดว่าเหยาเหวินอี้น่าจะมาถึงแล้วข้าจะออกไปต้อนรับเขาสักหน่อยเซียซิวอี้ได้ยินชื่อเหยาเหวินอี้ก็นั่งตัวตรงทันทีรีบรับคำว่าดีมิกล้ารั้งเซียวชื่อเย่ไว้เซียวเย่ออกจากประตูก็ตนเรียกว่ากูจีนกูจีนทิ้งตัวลงมาจากข้างบนคุกเข่าข้างเดียวคุณชายรอง เซียวชิเย่พูดว่าก่อนหน้านี้ข้าให้เจ้าไปสืบที่หอเซียงอินเจ้าไม่รู้หรือว่าหอเซียงอินเคยขายคนให้สกุลเสียสิบกว่าคนกูจินอึ้งไปมิกล้าเงยหน้าตอบทันทีว่าเชิญคุณชายลงโทษขอรับคดีลอบปองร้ายฝ่าบาทครั้งก่อนหอเซียงอินแปรพักหันมาจู่โจมเซียวซือเย่เป็นพยานเท็จว่าเซียวซือเย่รับสินบนเรื่องปะนี้ประหลาดนักเหตุใดปุ๊บปักเซียงอินจึงหันไปเป็นพวกเดียวกับตระกูลสูงศักดิ์ต้นสายปลายเหตุจบจนวันนี้ยังสืบมิได้ เสียซิวจัวไม่ใช่พวกมักมากในกามแน่นอนเขาซื้อคนจากหอเสียงอินกลับจวนไปมากมายแต่กลับปิดเงียบมาตลอดเรื่องนี้มีความลับใดซุกซ่อนอยู่กันแน่เซินเจ๋อชวนพูดถูกต่อให้เสียซิวจัวไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆแต่ว่าตั้งแต่เหตุการณ์ในลานล่าสัตว์หนานหลินเป็นต้นมาหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านั้นเขาล้วนปรากฏตัวในทุกๆเหตุการณ์ลงโทษเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้วตั้งแต่มาฉีตูเจ้าดื่มสุราไม่น้อยบัดนี้ตาเหี่ยวของเจ้าดื่มสุราจนบอดไปแล้วหรือไรทำงานไม่รอบคอบบกพร่องต่อหน้าที่แน่นอนว่าต้องลงโทษอย่างหนักไปรับแซ่จากเฉินหยางด้วยตัวเองกูจินหลังเหงื่อเย็น เซียวชีเย่มอบหมายเรื่องนี้ให้เขาเดิมทีเป็นเพราะเห็นเขาทำงานรอบคอบเชี่ยวชาญการตรวจค้นมากที่สุดเมื่อก่อนตอนอยู่ในกองทหารม้าเหล็กหลีเป่ยเขาเป็นทหารลาดตระเวนไม่เคยเกิดข้อผิดพลาดเช่นนี้มาก่อนเซียวชีเย่พูดไม่ผิดอยู่ในชีตูอย่างสบายมานานเขาถึงได้กล้าสะเพร่าเวลาปฏิบัติหน้าที่ข้าให้เวลาเจ้าสองวันไปสืบอีกครั้งหอเสียงอินขายคนให้เสียซิวจัวกี่คนคนพวกนี้ชื่ออะไรบ้างภูมิลำเนาอยู่แห่งหนใดอายุเท่าไหร่แม้แต่พ่อแม่ญาติพี่น้องของพวกเขาก็ต้องสืบมาให้ละเอียดทั้งหมดเซียวเยี่ยมมองข้ามเขาไปเอ่ยเสียงเย็นหากพลาดอีกเจ้าก็ไม่ต้องอยู่ในตำแหน่งนี้แล้ว กูจินรับคำเสียงขรึมรุดไปหอเสียงอินทันทีเฉินยางปลีกตัวออกมาเห็นเซียวเย่มีสีหน้าไม่พอใจจึงเอ่ยว่านายท่านเสียเซียวอี้หลับไปแล้วขอรับพรุ่งนี้เช้าให้ส่งคนให้คนส่งเขากลับไปเซียวเย่หันกลับไปและมองเข้าไปข้างในเรือนเหมยมีตำราโบราณหายากเล่มหนึ่งพรุ่งนี้เช้าตอนไป ตอนไปส่งเขาจะมอบให้เขาด้วยเฉินหยางเอ่ยเตือนนั่นเป็นหนังสือที่สกุลเหยาสะสมไว้พวกเราไม่ต้องแจ้งคุณชายเหยาก่อนหรือขอรับเหยาเหวินอี้ขายเรือนเหมยให้ข้าแสดงว่าตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าไม่ต้องการปีหนึ่งหนึ่งพวกเขาพำนักอยู่ต่างถิ่นเสียมากไม่สนใจของพวกนี้คืนนี้เซียวชิเย่ดื่มสุราไม่น้อยแต่กลับไม่รู้สึกมึนเมาสักนิดเขาโยนผ้าเช็ดมือทิ้งอีกอย่างต่อให้เขากลับเมืองหลวงก็เหมือนมังกรเทพที่เห็นหัวไม่เห็นหางงานเลี้ยงแบบนี้เขาไม่ทางมาดูแล้วคนผู้นี้เชิญยากหากไม่ใช่คุณชายเหยาไม่ได้เข้ารับราชการเกรงว่าวันนี้เสียซิวจัวคงไม่มีโอกาส คิ้วที่ขมวดมุ่นของเซียวซือเย่หาได้คลายออกไม่เขาพูดว่าชีวิตการเป็นขุนนางหาใช่การศึกษาศิลปะวิชาเหยาเหวินอี้ไม่แน่ว่าจะทำได้ดีกว่าเซียซิวจัวสองคนนี้น่าสนใจนักพวกเขาตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิงจะว่าไปล้วนเป็นลูกศิษย์ของไหเกินเหล่าเสียซิวจัวอยู่ในแดนโลกิยะคุณชายเหยาคือเซียนนอกโลกเฉินหยางตรึกตรองแต่ดูท่าทีของไหเกินเหลายังคงเอ็นดูคุณชายเหยามากกว่า มิผิดมิผิดไหเหลียงอี้ ไหเหลียงอี้ อี้ไหเหลียงอีถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดให้เหยาเหวินอี้ยอมทำลายทิฐิที่เคยมีก้าวข้ามอคติที่มีต่อตระกูลสูงศักดิ์รับเขาเป็นลูกศิษย์แค่นี้ก็เห็นได้แล้วว่าเขารักและเอ็นดูอีกฝ่ายเพียงใด หลายปีมานี้เสียซิวจัวก็มีผลงานไม่เลวไหเหลียงอีกลับมิได้ให้ความเป็นศิษย์อาจารย์กับเขาอย่างแท้จริง ยังไม่เอ่ยถึงเรื่องที่ว่าหลายปีมานี้ไหเหลียงอีไม่มีทีท่าว่าจะบังคับให้เหยาเหวินอี้เข้ารับราชการแม้แต่น้อยหยวนจัวหยวนจัวในอดีตตอนไหเลียงอี้ตั้งชื่อนี้ให้เหยาเหวินอี้ก็ด้วยจิตใจเมตตาของบิดาโดยแท้ อาจารย์ศิษย์ผูกพันถึงเพียงนี้นับเป็นความใกล้ชิดที่ผู้อื่นมิอาจเทียบได้เซียวชิเย่พูดเหยาเหวินอี้เป็นคุณชายสูงศักดิ์จากตระกูลใหญ่หากพูดตามหลักเกณฑ์ของพวกเขาเขามีเชื้อสายบริสุทธิ์ยิ่งกว่าทายาทสายตรง ยิ่งกว่าทายาทสายตรงสกุลพันเฟ้ยและเซี่ยเสียอีกสกุลเหยาบริสุทธิ์สูงส่งมาแต่ไหนแต่ไรที่ผ่านมาแม้แต่บุตรีสกุลหวายังยากที่จะแต่งเข้าไปเมื่อมาถึงรุ่นของเหยาเหวินอี้ภูเขาเงินภูเขาทองยังไม่ดึงดูดใจเขาเท่ากับผักป่าชามหนึ่งด้วยซ้ำ เฉินหยางเคยพบ <coughs> เหยาเหวินอี้แค่ไม่กี่ครั้งตอนซื้อเรือนพบกันผ่านๆพบกันผ่านๆเพียงหนเดียวจำได้ว่า <coughs> เป็นบัณฑิตที่ห้อยถุงใส่สารไม่ชอบขี่ม้านั่งเกี้ยวแต่ซื้อลามาตัวหนึ่ง ติงเถากลับมาหรือยังเซียวเย่พลันถามเฉินหยางตอบยังไม่ได้ไปด้วยซ้ำครับ <coughs> อืม ปล่อยให้เขาเล่นสนุกเถอะเซียวเย่ก้าวเข้าไปในห้องของตัวเองถอดชุดคลุมผ้าแพรที่สวมอยู่เปลี่ยนมาสวมชุดทั่วไปงานเลี้ยงดำเนินมาถึงตอนนี้คนที่ควรไปต้อนรับข้าล้วนไปหมดแล้วก่อนฟ้าสางยังพอมีเวลาข้าไปครู่เดียวก็กลับ เสินเจ๋อชวนเดินออกจากตรอกแคบชีตันตามมาข้างหลังไม่กล้าเดินนำจึงยืนก้มศีรษะรอฟังคำสั่งอยู่ข้างหลัง เสินเจ๋อชวนกลับสุภาพมากหันกลับมามองเขาครู่หนึ่งคืนนี้เจ้าพูดได้ดีมากชีตันรีบค้อมกายตอบสามารถช่วยเหลือใต้เท้าได้นับเป็นปณิธานอันยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าน้อยแล้วขอรับแต่ซีหงเสียนนิสัยขี้ระแวงอาศัยคำพูดไม่กี่คำไม่อาจล้วงเงินของเขาออกมาได้เสินเจ๋อชวนเอ่ยเรียบเรียบกิจการของเขาในที่ต่างๆเจ้ากระจ่างแจ้งดีหรือไม่ชีตันตอบว่ากระจ่างแจ้งดีขอรับ บัญชีใหญ่น้อยในบ้านล้วนต้องส่งมาที่คฤหาสน์ในฉีตูทุกเดือนลงจู้หกสิบแปดคนที่ดูแลกิจการเป็นบ่าวในเรือนทั้งนั้นบิดามารดาภรรยาบุตรของคนเหล่านี้ล้วนอยู่ในกำมือเขาบ่มเพาะขึ้นมาเพื่อให้ดูแลบัญชีโดยเฉพาะหากในร้านมีความเคลื่อนไหวไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ล้วนไม่อาจปิดบังได้ทั้งสิ้นเขามีข้อมูลตรงนี้อยู่ดังนั้นหลายปีมานี้กิจการจึงไม่เคยเกิดข้อผิดพลาดแม้แต่น้อย เสินเจ๋อชวนพูดว่าหากสีหงเสียนจะนำเงินสี่ล้านตำลึงออกมาย่อมต้องมอบให้เจ้าไปเบิกที่คลัง <coughs> ทั้งทั้งยังต้องมอบกุญแจให้เจ้าข้าขอถามเพียง เงินนี้จะลำเลียงอย่างไรชีตันคิดคำนวณในใจผ่านไปครู่หนึ่งจึงตอบว่าใช้เส้นทางบกมีความเสี่ยงมากจริงๆการขนเงินต้องมีสินค้าบังหน้านี่เป็นเงินสี่ล้านตำลึงหากไม่มีการค้าที่ทำมาเนิ่นนานและอำพรางผู้ว่าการมณฑลเจียงซีซางชิงซาน เจียงซิงซานมองปราดเดียวก็เห็นความผิดปกติอีกอย่างใต้เท้าการใช้เส้นทางบกต้องผ่านเจียงซีสิบสามเมืองก่อนทั้งยังต้องผ่านตีเฉิง เหล่านี้ล้วนเป็นด่านยากประเด็นสำคัญที่สุดก็คือสี่หงเสียนผู้ถูกฉีตูไม่มีที่เก็บซ่อนเงินก้อนนี้นี่เป็นเงินก้อนหาใช้ตัวแลกเงินไม่ต่อให้ตั้งใจหาเรือนเปล่าหลังหนึ่งก็มิแน่ว่าจะเก็บเงินสี่ล้านตำลึงได้หมดเงินมาถึงมือแล้วปัญหาใหญ่ก็คือจะใช้ออกไปอย่างไรต่างหากเสินเจ๋อชวนจ้องมองราตรีครู่หนึ่งเงินก้อนนี้จะไม่เข้ามาในฉีตูชีตันไม่กล้าส่งเสียงผ่านไปอีกครู่หนึ่งเสินเจ๋อชวนพูดต่อไม่ว่าใช้เส้นทางบกหรือเส้นทางน้ำล้วนต้องผ่านการตรวจสอบในเจียงซี ในเจียซีเงินสี่ล้านตำลึงมีจำนวนมากเกินไปคิดจะปกปิดให้มิดชิดทุกจุดต่อให้เจ้าข้าคิดหาวิธีมาอย่างดีคนเบื้องล่างก็ใช่ว่าจะทำได้ดีเงินเข้ามาแล้วไม่อาจใช้จ่ายออกไปได้ก็ไร้ประโยชน์ดังนั้นเงินนี้จะไม่เข้ามาที่ฉีตู ซีตันคาดเดาความคิดของเสินเจ๋อชวนและเอ่ยถามอย่างเชิงความหมายของใต้เท้าก็คือให้ดึงเงินออกมาและทิ้งไว้ที่นั่นเปลี่ยนเป็นการค้าเพื่อขนส่งลำเลียงหรือ ครึ่งหนึ่งมอบหมายให้เจ้าจัดการเช่นนี้เฉินเจ๋อชวนพูดอีกครึ่งหนึ่งข้ามีหนทางของข้าเองเจ้าเองก็ต้องเตรียมตัวไว้สกุลซีกิจการใหญ่โตขาดผู้ดูแลไปสักคนมิได้สี่หงเสียนไม่อยู่แล้วเจ้าย่อมเป็นนายที่ใหญ่ที่สุดชีตันรับคำเฉินเจ๋อชวนไม่พูดมากอีกขึ้นรถม้าและอำลาสีตันกลางคืนเขายังต้องกลับไปอ่านสำนวนคดีที่คุกหลวงคดีเก่าเมื่อยี่สิบปีก่อนก็ต้องอ่านเผื่อจะพบเงื่อนงำเบาะแสในนั้นบ้างทำให้ไม่มีแม้แต่เวลาจะกลับไปนอนพักรถม้ามาถึงคุกหลวงเก๋อชิงชิงอยู่เวรกลางคืนและเดินตรวจตราสั่งให้คนเปิดประตูเรือนไว้นานแล้วรอให้เซียวเทียนหยาบังคับรถมาเข้ามาตอนเฉินเจ๋อชวนลงมาเก๋อชิงชิงเข้ามากระซิบเสียงก้อยท่านหูมา เฉินเจ๋อชวนปลดสายเสื้อคลุมตัวใหญ่ก้าวขึ้นบันไดพยักหน้ากับเก๋อชิงชิงอีกฝ่ายถอยหลังไปจากนั้นเฉินเจ๋อชวนดึงเสื้อคลุมออกหน้าประตูพาดไว้บนแขวน บนที่บนแขนก่อนจะผลักประตูเข้าไปเซียวซีเย่ดื่มสุรามาแม้จะเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีแต่ก็มิอาจขจัดกลิ่นสุราออกไปได้เขาเอนกายพักผ่อนอยู่บนเก้าอี้ของเฉินเจ๋อชวนมีหนังสือปิดหน้าพอยินเสียงหยิบหนังสือออกแต่กลับไม่ขยับตัวมานั่งสิเซียวซีเย่โยนหนังสือลงบนโต๊ะเฉินเจ๋อชวนดันประตูปิดแขนเสื้อคลุมตัวใหญ่ไว้บนราวแขวนเสื้อจากนั้นปลดกระดุมหันไปสบ ตากับเซียวซือเย่ ขาก้าวออกไปเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายประชิดเข้าไปใกล้กระทันหันเซียวซือเย่ยื่นมือมาโอบเอวเฉินเจ๋อชวนริมฝีปากบางของคนทั้งสองประกบกันจุมพิตกันอย่างดูดดื่มก่อนจะทำสิ่งอื่นใด